ออกแน่ๆงวดนี้วันที่สิบหกพฤษภาคม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ออกแท้ๆ
ออกได้แท้
ออกตัวนี้พร้อม
ออกตัวนี้พร้อม
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้ยคือมั่นใจคักแท้
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลขตัวนี้ จักก็บ่เคยมั่นใจขนาดนี้แต่ว่าเที่ยวนี้มันชัดเจน
ครับ อื
คือ
ม
คือฝันแล้ว มันฝันซ้ำ
ครับ
แล้วก็คือยังมากระซิบเลย
ครับ คลิปนี้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ดีครับผมพ่อธรรมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะ
มาพอกันตาเศร้าเลยมือนี้
แต่เช้าเลย ก็โศก
เจ็ดโมง
อืมโศก
มาเอาโศกเอาลาบตอนเช้า
โศกแต่เช้าคือกันละเมื่อนี้
ครับพอดีมาลงถัง
อืม สิบ
เอาถังมาลง
อืม อืม
เพิ่นมาฮอด ไอ อุดรตะมือคืนนี่ล่ะว่าทุ่มหนึ่งสิเขามาฮอดเด้อว่าซั่นโอ้ยแต่มาฮอดทุ่มหนึ่งนี่
อืม
มื้อเช้าจังมาว่าซั่นดอกก็เลยได้มาแต่เช้าละมื้อนี้
โอ้เอาดีดีสาธุสาธุ
ครับ
อ่า
ลงไว้แล้วครับถังก็ได้
ได้ถังใส่น้ำเนาะบัดนี้เนาะถัง
เอาครับผม
สองพันลิตรบ่
สองพันลิตรครับ
สองพันลิตรเนาะอ่า เอฟ ซี เพิ่นให้มา
ครับบัดนี้
อ่าขอบ
เดี๋ยว ต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อถ้ำนี่บัดนี้
ครับ
หาเสามาตั้งขึ้นครับ
ครับ
ต่อที่บัดนี้
ครับเดี๋ยวอันนี้สิจัดการเอ่อ ปูเพิ่นไปเอาแบบอยู่
ครับ
เอาแบบเทเสาสิเทเอา
โอ้บ่เอาเสาไม้
บ่
โอ
มันสิ้บ่ทน
ก็เลยว่าสิเอาเป็นเทเสาปูนขึ้นเลย
เทเสาปูน
ให้เป็นถาวร
เออเอาเป็นเสากลมมันละ ไปเอาแบบท่อ พี วี ซี ที่เฮ็ดอยู่
ครับ
วัดบรรทัด
ครับ
วันนี้สิเอามาเทพี่
อืม
เฮาผูกเหล็กเฮ็ดตั้งเอาตั้งเสาเอา
ตั้งเสาเอาตี
ครับ
โอ้ผมวันสิเอาเสาไม้มาตั้งห่านขึ้น
บ่ย่านมันดอก
บ่แม่น อย่ามันอย่ามันผุ
มันสิผุมันบ่อยู่มันนั่นอยู่กับน้ำ
โอ้ครับ
แล้วมันก็ตากฝนน้ำแล้วการเฮาเทเสาปูนนี่เฮาสามารถเฮ็ดเป็นโค้งขึ้นแล้วเฮาก่ออิฐทางใต้สามารถอยู่ได้
เป็นห้องใส่เก็บของได้อีก
แม่นเก็บของได้ทางใต้นั่น
อ๋อผมสิได้ใส่ง่ายบ่ซั่น
ก็เพิ่นไปเอาอยู่เดียวนี่
โอ้
มีค่าซ้ำกันเฮาเอาเสาไม้ กับเอาเสาปูน
แม่นบ่
ไว้ซ้ำกัน
ไว้ซ้ำกันเนาะ
ไว้ซ้ำกัน
บ่เกินอาทิตย์หนึงก็น่าสิแล้วเสร็จ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น เอาอันนั้นก็
อืม
อันนี้คุยกับนายช่างประจำวัด
อ่าเพราะว่าหิน
<laughs> โอ้ประจำสถานธรรม
หินเพิ่นก็เอามาแล้วทรายเอามาแล้วปูนเอามาแล้ว
ครับ เอามาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
มาเตรียมไว้แล้ว
รอแต่สิก่อสิเทขึ้น
รอแต่สิเท
ตั้งขึ้นบาทนี้เนาะ
ตั้งขึ้น
ครับเดี๋ยวทอแป๊บกะมือแรงละสิมาส่ง
ครับ
ครับผมเอามานี่กันนี่คือในส่วนของ
อ่า
กิจการงานในวัดในว่าเนาะบาทนี้ อันนี้คุยกับนายสั่งเนาะก็เลยคุยกันถึงเรื่องนี้บาทนี้สิคุยถึงแนวทางตัวเลขที่ครับบาทนี้
ตัวเลขก็มีให้เด้องวดนี้เด้อ
อัน พอทำ ต้องวด
ต่องวด
ได้ไปแล้วดิ
ได้ไปแล้ว
ตอนนั้น ฝัน
ฝัน
ที่ว่าเด็กน้อย เขาเอาเด็กน้อยใส่ในรถเนาะ
แม่น เออใส่ในรถแล้วก็อยู่ลงน้ำอืม
อยู่ลงน้ำ
แล้วก็น้ำบ่เข้าในรถ
น้ำบ่เข้าในรถ
อืมแล้วก็ไปยังลงไปเปิดเอารถไปเปิดเอาเด็กน้อยอยู่ในรถนั่นขึ้นมา
ครับ
อ่าก็บ่มีไผเป็นหยังเด็กน้อย
อืมเขาเอา บัดนี้เขาเอาปืนมาจี้
เอาปืนมาจี้อ่าคือแบบลักษณะโจรนะนะ
ปืน ปืนจุดสามแปดนี่มันบ่ครับ
คาดว่าเป็นแมกกาซีนบ่บ่อืมบ่เป็นจุดสามแปด
แมกกาซีน บ่แม่นลูกโม่แม่นบ่
บ่บ่แม่นลูกโม่เป็นสิบเอ็ด
โอ้ สิบ
ปืนสิบเอ็ดมมเนี่ย
คิดว่าสิเป็นสิบเอ็ดมม
แม่น
เอาบ่เป็นหยังครับอันนั้นก็เป็นของปืนที่แน่ๆปืนกับปอปอปอปืนปืนแปด
อ่า อันนั้น เอออันนั้นต่องวดบาดนี้มา
<laughs>
มาซ้ำอีกเมื่อคืนนี้
เอาเมื่อ อันนี้เมื่อคืนมาซ้ำล่าสุดเมื่อคืนเลยบ่
เมื่อคืนนี้ แม่นเมื่อคืนฝันว่าได้เมียสามคน เมียเมียคนเก่าพร้อม
เมื่อคืนฝันว่าได้เมียสามคน
อืม
โอ้ยคือฝันดีครับแถวบ้านนี้
เมียก็ เมียเก่าพร้อมเด้
ครับแต่ว่า
ยังยังบ่เฒ่าบ่แก่เลย
บ่แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกไว้จักหน่อยนะกระซิบเนาะ
อืม
อย่าไปเว้าสู่เมียฟังเด้อ
อืม <laughs>
<laughs>
อยู่นำกันพร้อมสามคน ถือกันดี
สามคนมาอยู่น้ำกันเลยเทิงเมียเก่าเทิงเมียปัจจุบัน
อยู่นำกันเลย อืม มีแต่เมียเก่าทั้งหมด
โอ้มีแต่เมียเก่าทั้งหมด
อืมบ่แม่นเมียปัจจุบัน
สามคนที่ เมียสามคนนี่เป็นเมียเก่าทั้งหมด
แม่น
โอ้ย
คือเลิกที่เลิกกันไปแล้วก็เลยฟัน
เอา ฝันว่าได้เมียสามคนแต่ว่าเป็นเมียเก่าทั้งหมด
แม่น แม่น
กลับมาอยู่ร่วมกัน
แม่น แล้วก็อีกคนหนึ่ง มีกายาเป็นผู้ชาย
หืม
มีจู
เมียมาในสภาพมีจูคนหนึ่ง
มีจูคนหนึ่ง จำได้บ่งวดที่แล้วมีจูคนหนึ่งเลขออก
อ๋อ
หกห้า
โอ้แมนครับแมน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 
ที่ฝันเห็นมียิ่งสองคนนั่น เออคนหนึ่งมีจู
ที่ฝันว่าอันผู้หญิงมีจู
แม่น
ที่ผู้หญิงเอ่อ สองคน
แม่นเขาเขามาแล้วนี่
โอ้คนลุกเราบ่ครับบัดนี้
คนลุกแล้วแม่น บาดนี้
โอ้แมนแมนมีจูออกหกหาตอนนั้นเอา
อืม บาดนี้เที่ยวนี้ เป็นมียิ่งสามคนแต่มีอยู่คนหนึ่ง
สามคนแต่มีจูคนหนึ่ง
อืม
อืมอยู่น้ำกันแบบสามัคคีปองดองไม่ทะเลาะเบาะแว้ง
บ่บ่ทะเลาะกัน
อ๋อ
อยู่นำกันดี
ครับ
แล้วก็ สามก็คือสามนั่นแหละ
ครับสามก็คือสามเลย
แม่นจูก็คือหก กะเที่ยวที่แล้วก็ฝันเห็น ผู้มีจูนี่ก็มีหกรถ
อืมแมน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 ครับไอ้จูนี่มีหกโลด
บัดนี้หกสามเต็มเต็มเลย
โอ้ หกสามนี่
หนึ่งห้าเจ็ดกับหกสาม เลขงวดนี้
เป็นอ่าตอนแรก <coughs> ตอนแรกให้เป็น
หนึ่งห้า
เป็นหนึ่งห้าเป็นแปดหนึ่งห้า
มา บัดนี้คืนที่สองมาซ้ำอีก
ครับ
ฝันเห็นป่าได้ป่าหลายป่าตัวใหญ่
ครับ ครับ
จับขึ้นมา
อืม
ก็เลยป่ามันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วมั้ง
ป่ามีเกียรติ
เออหนึ่งห้าก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ โอ
เอาเจ็ดมาเพิ่ม้ เลยกลายเป็นหนึ่งห้าเจ็ด
ก็เลยเป็นหนึ่งห้าเจ็ด
แม่นบัดนี้มาฝันเมื่อคืนนี่ก็ แม่จูนี่ก็เป็นหก
ครับ
แล้วก็ไม่ยิ่งสามคนก็เป็นสาม
อ
เอาหกสามใส่เลย
ื ให้ว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง
ล้านเปอร์เซ็นต์
หนึ่งห้าเจ็ดกับหกสามออกแน่ๆงวดนี้วันที่สิบหกพฤษภาคม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ออกแท้ๆ
ออกได้แท้
ออกตัวนี้พร้อม
ออกตัวนี้พร้อม
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลขตัวนี้
โอ้ยคือมั่นใจคักแท้
จักก็บ่เคยมั่นใจขนาดนี้แต่ว่าเที่ยวนี้มันชัดเจน
ครับ อืม
คือ คือฝันแล้ว มันฝันซ้ำ
ครับ
แล้วก็คือยังมากระซิบเลย
ครับ
ก็เลยมีความมั่นใจสูง
ครับ
บาดที่นี่ พี่น้อง เอฟ ซี สิได้เงิน คืนกลับคืนหาเจ้าของ
อื
ที่ซื้อไปบ่ถูกนั่น
ม งวดนี้นะนะเอาขึ้นมาให้หมดเลย
แม่น เอาคืนมาให้หมดเลย
โอ้มั่นใจคัก
เอาเน้นๆเต็มๆรถ
ขนาด
งวดนี้
แต่ว่าพ่อทำอย่าลืมด้วยครับ ปลานี่พูดถึง พอทำให้ไว้ก่อนหน้านี่แปดหนึ่งหาเด้ ปลานี่เป็นได้ทั้งเจ็ดทั้งแปดดิแล้วแต่
แม่น
ลัทธิไผมันนี่บางคนฝันเห็นปลาเนี่ยถ้าปลามีเกล็ดเป็นเจ็ด
อืม แม่น
แต่ว่าบางคนฝันเห็นปลาบ่ว่าสิเป็นปลามีเกล็ดหรือบ่มีเกล็ด
สิเป็นแปดแม่นบ่
ก็สิเป็นแปด
อืม
แล้วแต่ไผมัน
แต่นี่ฝันนี่ส่วนมากขั้นป่ามีเจ็ดมันก็สิเป็นเจ็ด
ถ้าตามที่พ่อท่ามเคยฝัน
แม่น
ปลามีเกล็ด
ถูก
จะเป็นเจ็ด
แม่น
จะบ่เป็นแปด
แม่น
อ
ถ้าเป็นปืลาไหลปลาดุกปลาที่บ่มีเกล็ดสิเป็นแปด
ม ครับ ก็เลยแปลเป็นหนึ่งห้าเจ็ด
ถูก
ที่ เอาเจ็ดมาใส่กับสิบห้า
ครับ
แต่ว่าสิบห้าเอาไว้ทั้งหน้าดิบาทนี่
ครับ
แต่ว่าก็ มันก็อยู่ในนี่แหละเนาะ
อยู่ในนี่ล่ะ
เพราะว่าล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเด้
แม่น
<laughs> เอายกมาดูว่านี่พ่อทำ
เป็นตัวนี้เลย นี่เด้อล่าสุด หนึ่งห้าเจ็ด กับหกสาม
เมื่อก่อนฝันว่าพงยิ่งเนาะมีจูเนาะ
อืม อืม
แล้วก็
อืมให้เน้นเน้นตัวนี้เลย
พอทำให้ไว้อีหยังละตอนนั้น เลขอีหยังไม่แน่ใจจูนี่ว่ามีหกอยู่แล้ว
เลข ห้าเลข เลขหกกันละให้หกอยู่
ครับแต่ว่าตัว ประกบบ่แน่ใจ
ให้หกศูนย์สี่
อ๋อหกศูนย์สี่
หกสี่ศูนย์เนาะ
หก อ๋อแม่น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 
หกสี่ศูนย์ เที่ยวนั้นเนาะ
ศูนย์หกสี่หกสี่ศูนย์ศูนย์หกสี่
ครับเที่ยวก้อนให้
มันออกหกห้า
อืม กับ ศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดบ่
แม่นครับมันออกศูนย์หนึ่งเก้า
แม่นมันผิดแต้มหนึ่ง
<laughs> ผิดแต้มหนึ่ง
อืม
อันนั้นคืองวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
ครับ ให้หกศูนย์สี่ศูนย์หกสี่
แม่น
แล้วก็ศูนย์หนึ่งแปด
แม่น
เนาะสามตัวมันออกศูนย์หนึ่งเก้า
อืม อืมแล้วมันมีสองศูนย์อีกตัวหนึ่ง
อ่าแม่นครับ
แต่มันออก <laughs> สิบเก้ามันดีไปแต้มหนึ่งไปเบิดเลย
ครับ อืมบัดนี้ก็ ที่ว่าหกสี่หันมาเป็นหกสี่เป็นหกหาแทน
อืมมีเด้อ
ครับแต่ว่ามีจูนี่หกมาแน่ๆ
อืม หกมาแน่ๆ
โอ้สมักไว้ทั้งล่างนี่ครับบาทนี่หกสามนี่
แม่น ก็เฮาก็เล่นซับล่างบนกับหาเจ็ดนี่
โอ้เฮาก็ติดไว้บนล่าง
แม่นแม่นเลขมันที่มีสิทธิ์ออกได้
ครับ
คันมันกลับมันสิถูกโตด
อืมเอาเดี๋ยวให้เอฟซี
เลขหนึ่งหาเจ็ดนี่
เพิ่นพิจารณาเอาดอกตอนนั้น
อืม
จังแน่ๆก็ต้องไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนละ
อ่า
เดี๋ยว เอากัดสรุปเลยเนาะครับพ่อธรรมเนาะ
สรุปเลยเน้นตัวนี้เลย
ครับตองตองงวดเนี่ย
หนึ่ง
ให้มาหาแปดหนึ่งแปดหนึ่งหาแล้วก็หนึ่งหาเน้นหนึ่งหาไว้พร้อมเนี่ยตอนแรกเนาะ
เน้นเน้นหนึ่งหาไว้แล้ว
บาทนี้
มาซ้ำ
มาซ้ำบาทนี้ได้ป่าป่าพันป่าไม่เก็ตก็เลยว่ามันสิบ่เป็นแปด
ได้ปลามีเจ็ด บ่เป็นแปด
มันสิเป็นเจ็ดแทน
มันจะเป็นเจ็ดแทน
ก็เลยสิกลายเป็นหนึ่งหาเจ็ดแต่หนึ่งห้ายังคงเดิม
คงเหลื่อม
แล้วก็ตัวที่ฝันมาเพิ่มได้เมีย สามคนนี่เมียก็เป็นเมียเก่าทั้งหมดหลักกลับมา
แน่น
สามคนแล้วคนหนึ่งมีจู
แน่น แน่น
ครับถ้าฝันเห็นจูนี่คือเป็นหกโหลด
เป็นหกโหลด
ครับสามคนกับสามเลย
สามเลยตรงตรงเลย
หกสาม
หกสาม
โอ้เอาบานี่ เม็ดใดที่จะเน้นคักๆแน่ๆบานี่คิดว่า
เน้นคักๆคือหนึ่งหาเจ็ดกับหกสามนี่แหละ
หนึ่งหาเจ็ดกับหกสามนี่ล่ะ
สามตัวกับสองตัว
อืมเอามามามาผมสิวงไม่บาท นี่สี่โหลด
นี่เลย
ครับ
อืม
นี่โหลดนี่นี่ล่ะเน้น
นี่แหละตัวนี้แหละล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ งวดนี่แหละวันที่สิบหกพฤษภา
<laughs> สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพ่อธรรมเนาะ
ถูก
เอาลองเบิ่งครับโอ้ยบ่เคยเห็นพ่อธรรมบ่แม่นบ่เคยเห็นเคยเห็นพ่อธรรมมั่นใจอยู่งวดนั่นก็ออกดิที่บอกว่ามั่นใจแห้งงวด
สิบห้า
ผมจำไม่ได้ว่างวดใดเนาะ มันโดนแล้ว
โยนแล้ว
ตอนนั้นเพราะว่ามั่นใจจังซี่นี่มาอีหลี
มาอีหลี
<laughs>
งวดนี้แห้งคัก
คักก็เข้าอีก
คักกว่าเก่า เพราะว่างวดนี้ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัว
แม่น
ครับ
แล้วก็มั่นใจทั้ง ทั้งสามตัวกับสองตัว
ครับ
เลขนี่ คือค่อนข้างว่าอยู่ล่างกับอยู่บนเลยสามตัวอยู่บนเลย
ครับ สามตัวนี้เป็นสามตัวบนเลย
สองตัวอยู่ล่างเลย สามตัวบนเลย
ครับส่วนหกสามนี่คิดว่าอยู่ล่างเลย
แม่นแทบเลขแทบสิบ่ต้องสลับเลย
แทบไม่ต้องสลับเลยบนเป็นบนล่างเป็นล่างไว้ยังสี่เลย
ถูก ตรงตรงเลยเลขงวดนี้
ตรงๆนี่หมายถึงว่าหกสามตรงๆป่ะครับ
หกสามตรงตรง
อืม
หนึ่งหาเจ็ดก็ตรงตรง
อื
สามตัว
มนี่ห้าเจ็ดกับตรง
สามตัวตรง อ่าสามตัวตรง
ๆครับ
สองตัวก็ตรง
โอ้
คือเลขเป็นล่างก็บนโลด
ครับผม เอาจังใดก็ฟังจากพ่อถ้ำเล่าแล้วก็ถือว่างวดนี้มีความมั่นใจถึงกับมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อถ้ำก็ให้เป็นแนวทาง
ถูก
ความมั่นใจนี่คือมั่นใจส่วนตัว
ถูก
นะครับส่วน อ่าผู้เพิ่นหมุนเพิ่นสิ หมุนมาถึกตัวนี้บ่อันนี้เฮาก็บ่แน่ใจคือกันเนาะครับบ่ทำเนาะ
ครับ
จังใดก็พิจารณาเนาะครับเนาะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงใช้สติพิจารณาดีๆครับผมเอามื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อถ้ำหลายๆครับผม
ครับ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 สวัสดีครับเอา
ขอบคุณครับ